ขึ้นชื่อว่าเสือน่ากลัวเสมอ แต่เสือดาวในสวนสัตว์เฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีน อาจจะทำให้ความคิดของคุณเปลี่ยนไป 1 มิถุนายน 2567 มีคลิปจากนักท่องเที่ยว เผยแพร่ในสื่อออนไลน์ เมื่อมีเสือดาวตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนเสือดาว ชาวเน็ตบอกว่าเหมือนแมวน้ำ ถังแก๊ส ช้างน้ำ โดยชาวเน็ตตั้งชื่อให้เสือดาวตัวนี้ว่า เสือดาวอ้วน เพราะเสือดาวตัวนี้เชื่องช้า ซึม อาจเป็นเพราะน้ำหนักเกิน จากข้อมูลพบว่าเสือดาวตัวนี้อายุ 16 ปี ถ้าเทียบเท่ากับอายุมนุษย์ก็คือราวๆ 60-70 ปี คนดูแลให้อาหารเวลา 8 โมงเช้าของทุกวัน เป็นอาหารประเภท เนื้อวัว เนื้อไก่ กระต่าย และเจ้าเสือตัวนี้ก็กินหมดเกลี้ยงทุกวันเช่นกัน ชาวเน็ตมองว่าอาหารอาจจะดีเกินไป ทำให้เสืออ้วนลดน้ำหนักไม่ได้ ซึ่งหลังจากคลิปเผยแพร่ครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี 2024 ทางสวนสัตว์ก็ได้ช่วยลดน้ำหนักให้เสือ แต่ปรากฏว่าผ่านไปมากกว่า 2 เดือน น้ำหนักก็ยังไม่ลดลง แต่จากการตรวจสุขภาพของเสือ เขาก็แข็งแรงดี แต่ท่าทางภายนอกอาจจะช้าซึม เหตุผลอาจจะมาจากอายุที่มากขึ้น น้ำหนักที่มาก และอีกหนึ่งสาเหตุก็คือ พื้นที่กรงแคบกว่าปกติ ทำให้เสือไม่ได้เดินออกกำลังกายเหมือนในธรรมชาตินั่นเอง